เคยรู้สึกไหมว่าแค่เปิดโทรศัพท์มือถือตอนเช้าก็เจอแต่ข่าวร้ายเต็มไปหมดทั้งอุบัติเหตุความขัดแย้งความรุนแรงหรือดราม่าทางสังคมแล้วบางวันพออ่านไปมากๆก็จะเริ่มรู้สึกเหนื่อยหดหู่หรือแม้แต่เริ่มหลงหลงลืมลืมไปเลยจริงๆแล้วการเสพข่าวร้ายไม่ได้แค่ทำให้เราเครียดแต่ยังมีผลต่อสมองและความจำของเราด้วยครับ เวลาที่เราเห็นหรือได้ยินเรื่องร้ายๆสมองจะกระตุ้นการหลั่งฮอร์โมนคอร์ติซอลซึ่งเป็นฮอร์โมนแห่งความเครียดหากคอร์ติซอลหลั่งบ่อยเกินไปมันจะไปทำลายเซลล์สมองในบริเวณที่ชื่อว่าฮิปโปแคมปัสศูนย์กลางของความจำระยะยาวผลก็คือเราจะเริ่มจำอะไรไม่ค่อยได้สมาธิสั้นและประมวลผลช้าลงข่าวร้ายจะทำให้เราเกิดภาวะวิตกกังวลและซึมเศร้าการรับรู้เรื่องร้ายๆซ้ำๆโดยไม่มีโอกาสได้พักใจทำให้สมองอยู่ในภาวะตื่นตัวตลอดเวลาในที่สุดก็อาจกลายเป็นความวิตกกังวลเรื้อรังหรือแม้แต่ภาวะซึมเศร้าสมองในภาวะนี้จะหลั่งสารโดปามีนและเซโรโทนินน้อยลงส่งผลให้แรงจูงใจลดลงอารมณ์หม่นและขาดพลังในการใช้ชีวิตการป้องกันผลกระทบจากข่าวร้าย หนึ่ง กำหนดเวลารับข่าวไม่รับรู้ทุกเรื่องตลอดเวลาเช่นเช็คข่าวเช้าเย็นครั้งละสิบนาทีก็พอ สอง เลือกแหล่งข่าวที่มีคุณภาพเน้นข้อเท็จจริงไม่ใช้อารมณ์ สาม ฝึกจิตใจให้สงบด้วยการหายใจลึกๆนั่งสมาธิหรือทำกิจกรรมที่ทำให้มีสมาธิในปัจจุบัน สี่ เพิ่มเนื้อหาดีๆให้สมองเช่นฟังเพลงเบาๆอ่านเรื่องสร้างแรงบันดาลใจหรือชมคลิปที่เป็นพลังบวกโลกอาจเต็มไปด้วยข่าวร้ายแต่เราเลือกได้ครับว่าจะให้ข่าวเหล่านั้นมาทำลายใจหรือให้ใจของเราเป็นพื้นที่ปลอดภัยสำหรับตัวเองเพราะสุขภาพจิตที่ดีเริ่มต้นจากการเลือกสิ่งที่เราอนุญาตให้เข้ามาในสมอง